สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเที่ยว ผาตากเสื้อ อยู่จังหวัดหนองคายครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเซลฟี่แรกๆที่เข้าไป สิมีเงาะ ผู้หนึ่งน่ะท่าคู่รจนาอยู่ <laughs> เข้ามานี่ก็จะมาไหว้พระ เพิ่นก็สิเฮ็ดพระไว้ถวายบูชา แล้วก็จั่งสิเดินขึ้นไปทางพู้นสกายวอล์กพู้นล่ะ นี่คนมาก็จะมาไหว้พระศิวลีขึ้นมา นี่ล่ะ ขอโชคขอลาภ มาทางนี้ก็สิเป็นขึ้นไปโบสถ์หรือเจดีย์ พาขึ้นไปเบิ่ง สวยงามบ่โบสถ์วัดเพิ่น เข้ามาฮอดก็มีพระประธานตั้งอยู่ องค์ใหญ่แล้วก็องค์น้อยสลับกันไป สวยงามครับ มากราบไหว้ครับ วัดผาตากเสื้อ มาขอพร ข้างบนปกติมีลวดลายสวย มีโคมไฟมีลวดลายหยังเพิ่นก็ติดไว้ว่าซั่นเถาะเฮ็ดสวยงาม กราบไหว้ครับ อยู่ข้างหน้าก็สิเป็นพระสังกัจจายน์ ข้างกันนี่ก็สิเป็นเจดีย์แหละครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ กำลังก่อสร้างอยู่ เสียงดังต๊อกตักตัก ทางขึ้นสิเป็นพญานาค สี่ทางล่ะครับ เฮ็ดสวยแล้วก็สิสวยงาม ข้างกันลงมานี่ก็สิมีพระนอนครับ พระนอนองค์หนึ่งอยู่นี่ สวยกันสีทองอร่าม สวย รูปใหญ่องค์ใหญ่ครับ อาจสิเป็นรูปผู้เพิ่นปั้นก็ได้ตัวนี้ มากราบไหว้ขอพรครับ วัดผาตากเสื้อ จังหวัดหนองคาย อำเภอสังคม กราบไหว้ก็จะพาไปเที่ยว ไปวัดผาตากเสื้อ หม้องนี้จะเป็นสกายวอล์กครับ เข้ามานี่มันก็สิมาถอดรองเท้าเจ้าของไว้ เพิ่นก็สิมีรองเท้ายางให้ใส่ขึ้นไป เพราะว่ารองเท้าเราเอาไปมันอาจสิบ่อาจสิเป็นกระแทกกระจกเพิ่น เพิ่นมีรองเท้ายางให้ใส่ ย่างเข้าไปนี่ก็สิ เพิ่นก็สิกำหนดให้ย่างไปได้บ่เกินยี่สิบคนว่าซั่นเถาะ เพิ่นก็จะเขียนป้ายไว้อยู่กำหนดคนเข้าไป เข้าไปได้คนละยี่สิบคน เอามานี่ก็จะเห็นวิวอำเภอสังคมข้างๆน้ำโขงไป สวยเป็นธรรมชาติ ท้องฟ้าก็แจ่มใส ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเรื่อยๆบ่ขาดสายว่าซั่นเถาะ
Okay. Yeah.
เห็นแม่น้ำโขงมันสิมีแยกหนึ่งอยู่ทางประเทศลาวพู้นล่ะ สปป.ลาวทางพู้น คล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมหนึ่ง ตรงข้ามกับอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายเรานี่ล่ะ โอ้ สวยงามครับ มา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 เที่ยว จุดชมวิวก็มีหลายจุดเดะครับ บ่แม่นแต่สกายวอล์กมีอยู่หลายจุด สวยงามคือกัน ก็สิบ่ใหญ่ปานใดดอกสกายวอล์กหม้องนี้ ก็สิบ่ตื่นเต้นปานใด เพราะมันบ่ออกไปลึกปานใด แต่ก็น่าเที่ยว แต่ว่าวิวสวยมากครับ วิวหลักล้าน <laughs> เราก็สิมองนำแม่น้ำโขงไป ฝั่งพู้นก็สิเป็นเมืองสังทองของ สปป.ลาวเขา อาจจะเป็นแขวงหนึ่งของเขานั่นละ ของประเทศลาว มาเที่ยวครับอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย วัดผาตากเสื้อ ก็สิบ่ตื่นเต้นปานใดดอก มันบ่ บ่ลึกอะนะ บ่ยื่นออกไปหลายปานใด นี่ก็ตัวในวัด แต่ว่าก็สิมีจุดให้ถ่ายหลายจุดอยู่ครับ มาครับ มาเที่ยววัดผาตากเสื้อ ทางพุ่นก็จะเป็นสปป.ลาว มาครับ มาเที่ยว อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย วัดผาตากเสื้อ มีหลายจุดอยู่ครับ ให้ถ่ายก็จะเห็นวิว อำเภอสังคมนี่ล่ะ กับสปป.ลาวฝั่งพุ่น สวยงาม บ่ตื่นเต้นปานใดดอกครับ มันบ่ยาวบ่ลึกปานใด มาครับมาเที่ยว แค่นี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ สวัสดีครับ